สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ พามาดูโรคที่กำลังระบาดในวัวครับ ลัมปีสกินครับ นี่วัวของย่าผมเองครับอันนี้เป็นได้5 วันครับแต่เพิ่งจะฉีดวัคซีนเมื่อเช้าครับ โอ้ครับดูครับกำลังเริ่มเป็นตุ่มครับ แต่ว่า ฉีดยาเมื่อเช้าแล้วครับ นี่ครับต้องแยกออกจากกลุ่มนะครับเพราะมันเกิดมาจากแมลงครับ มันเกิดมาจากแมลงพาหะครับถ้าอยู่ใกล้กับตัวอื่นมันแมลงตัวนี้ก็จะไปตอมไปกัดตัวอื่นก็จะติดต่อกันครับ แถวกำลังเริ่มระบาดครับที่บ้าน นี่เดี๋ยวฉีดวัคซีนเมื่อเช้าเดี๋ยวผมจะอัปเดตอาการให้ดูอีกทีนึงครับ ก็ยังออกไม่เยอะครับตุ่มครับ คอมละคอมท่านตะนิงทูมันตะนิงยายค่ะ เวียฮีเนเกิดบ่ ป้องกันไว้ก่อนครับ แยกสัตว์ที่เป็นไว้ต่างหากครับคือเขา
หายแล้วฉีดให้แล้วเดี๋ยวหาย
ช่วงนี้เขาซึมเศร้าครับ วัวก็จะมีอาการซึมครับ เดี๋ยวผมก็จะไปผมก็ได้ปรึกษา หมออยู่ครับ แต่ว่าวัคซีนก็ต้อง ใช้ เงินก็ พูดถึงมันก็ไม่มากมายครับสำหรับ วัวราคาตัวละหลายหมื่นครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอาการอีกครั้งครับ ขอบคุณครับ